โซเชียลลุกเป็นไฟ สถานะขอทบทวนสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์ไร้สาเหตุขู่ฟ้องศาลเรียกร้องคลังชี้แจงด่วน สวัสดีครับ พบกับ Anews Time อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ ในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงช่วงกลางดึก ไล่มาจนถึงช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมานั่งบันทึกคลิปวิดีโอในช่วงเวลา เก้านาฬิกา ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างช็อกแล้วก็สะเทือนใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ หลังจากเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับ ระบบเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้มีการแจ้งสถานะรวมถึงมี เอส เอ็ม เอส แจ้งไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนของแต่ละท่าน ปรากฏว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดนเทนะครับ มีเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และผมก็รวบรวมข้อมูลคอมเมนต์นะครับ ที่แฟนช่องข่าวได้มาระบายใต้คลิปนำมาเสนอเป็นคลิปเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังที่จะต้องออกมาชี้แจง หลังจากนี้นะครับ ไม่ว่าจะภายในวันนี้หรือในวันจันทร์พรุ่งนี้ท่านจะต้องออกมาชี้แจงความชัดเจนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ว่าการตัดสิทธิ์แบบนี้มาจากสาเหตุอะไร จะมีการเคลื่อนย้ายกลุ่มไปอยู่ในกลุ่มอื่นที่รอการเยียวยาในกลุ่มตกหล่นหรือไม่คำตอบอยู่ที่กระทรวงการคลังนะครับ ผมในฐานะสื่อได้แต่เพียงรายงานความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเท่านั้น และตามภาพนะครับ ตามภาพมีแฟนช่องข่าวได้สอบถามไปยังธนาคารกรุงไทยผ่านระบบแอปพลิเคชันนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ในกลุ่มที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ทางด้านระบบของธนาคารกรุงไทยเนี่ยตอบตอบกลับมานะครับ บอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบให้เหลืออีกประมาณ สามแสน รายนะครับ ที่กระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน แต่พอคล้อยบ่ายไล่มาจนถึงช่วงเย็นของวันเสาร์และกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ ลากยาวมาจนถึงเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน หลายท่านได้รับการแจ้งเตือนเป็นเมสเสจนะครับ เข้าโทรศัพท์มือถือบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์โดยบอกเพียงแค่สั้นๆว่าไม่เข้าเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในมาตรการนี้ อย่างคนที่เข้าไปเช็คในระบบเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม อย่างในภาพนะครับ ก็มีการแจ้งสถานะว่าตามที่ท่านได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ภายใต้มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน จากการตรวจสอบพบว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากท่านไม่เข้าหลักเกณฑ์ของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการนี้ ซึ่งมันผิดปกติจากแต่ก่อนที่ กระทรวงการคลังจะแจ้งในเมสเสจก็ดีใน การแจ้งสถานะในเว็บไซต์ก็ดีเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นเกษตรกรบ้างละ เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมบ้างละนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์บ้างละหรือเป็น แจ้งว่าธุรกิจของท่านยังสามารถดำเนินการต่อไปได้เหล่านี้เป็นต้น นะครับแต่ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมาสถานะที่โดนตัดสิทธิ์เนี่ยจะถูกแจ้งแบบห้วนๆแบบนี้บอกว่าไม่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์จะมีการแจ้งอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูคอมเมนต์ของประชาชนที่อยู่ในกลุ่มสถานะทบทวนสิทธิ์ได้เข้ามาคอมเมนต์ระบายนี่ผมนำมาเพียงแค่บางส่วนนะครับเรียกว่าลากยาวเลยนะครับท่านแรกบอกทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนสถานะเป็นท่านไม่ได้รับสิทธิ์รอบสองรอมาเป็นเดือนเสียใจมากนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ต่อบอกว่าเหมือนกันเลยค่ะ ส่งมาเมื่อคืนนี้รอมาเกือบสามเดือน เกษตรผมก็ไม่ได้เป็นค้าขายผมก็ไม่ได้ขายประกันสังคมก็ไม่ได้เป็น โดนตัด รอมาตั้งนานสามเดือนเต็ม คนที่เขาไม่เคยได้ทำงานเลยได้กันทุกคนแต่เราทำทั้งชีวิตลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันโดนตัดสิทธิ์ หดหู่ไหมครับนี่แค่บางส่วนนะไปกันต่อเลยครับ เสียใจมากเลยค่ะ เพราะ โดนตัดสิทธิ์วันที่สิบสี่รอมาตั้งนานเสียใจมากๆแบบอยากจะฆ่าจุดๆทบทวนตั้งนานพอถึงวันนี้บอกไม่ได้รับสิทธิ์หมายความว่าอย่างไรหมดหวังเลย รอมาตั้งสามเดือนแล้วบอกไม่ได้รับสิทธิ์บอกไม่เข้าเกณฑ์บัตรคนจนก็ไม่มีประกันสังคมก็ไม่มีเสียใจมาก คาดว่าคนที่ไปร้องทุกข์โดนตัดสิทธิ์แทบทุกคนนะครับสำหรับท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นมา เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านนี้บอกว่าทบทวนสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์เฉย รอมาเป็นชาติยังไม่ผ่าน อีกท่านหนึ่งบอกว่าขอให้กระทรวงช่วยเขาด้วยครับเพราะเขาเดือดร้อนและก็รอนานแสนนาน โดนตัดสิทธิ์เช่นกันค่ะแย่จังเลยดีใจที่ได้ข่าวว่าจะได้รับสิทธิ์กันทุกคนแต่สุดท้ายโดนตัดสิทธิ์อีกแล้วค่ะ ตื่นเช้ามานึกว่าจะมีข่าวดี กลับบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์จะอดตายอยู่แล้ว ทบทวนสิทธิ์เดือนกว่าๆส่งข้อความมาบอกว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์เฮงซวยเงินอะไรก็ไม่ได้ อีกท่านหนึ่งบอกว่าทำงานทุกวันเดือดร้อนเขาไม่เห็นใจคนที่เดือดร้อนเลยลำบากมาก เอาอะไรมาตรวจสอบครับอยากทราบสาเหตุคนรวยเท่านั้นหรือถึงจะได้ ไม่ได้รับสิทธิ์รอตั้งนานไม่มีเหตุผลด้วย ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับเกือบหนึ่งร้อยข้อความ ผมรอมาสองเดือนข้อความเข้าไม่ผ่านเกณฑ์โดนเทสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์เพราะ ไม่เข้าหลักเกณฑ์เพราะอะไรคนทำมาหากินทำไมไม่ได้สิทธิ์คนที่ไม่ทำอะไรทำไมได้ทุกคน ฝากให้กระทรวงการคลังเอาไปคิดนะครับ คนข้างบ้านดิฉันได้หกคนเขาไม่ได้ทำอะไรเลย จนออกรถป้ายแดงเห็นแล้วช้ำใจรัฐบาลไม่ยุติธรรมเลยหรือ หรือเราโกหกไม่เป็นอ ออกแนวประชดประชันนะครับก็พิจารณาเองนะครับ เหล่านี้ล้วนแต่สะท้อนความรู้สึกของประชาชนที่โดนตัดสิทธิ์ ท่านต่อไปบอกพนักงานบางคนมันแนะนำเรา ดีที่ไหนยิ่งเป็นช่วงนี้ช่วงเว้นระยะห่าง ไม่รู้การคลังเขาคัดกรองยังไงคนยากจนจริงๆ กลับไม่ได้ตรวจสอบให้ดีๆหน่อย อ่า เสียความรู้สึกอุตส่าห์รอแต่ โดนตัดสิทธิ์บอกตรงๆว่ามันเสียความรู้สึก ขอทบทวนสิทธิ์โดนเทซะงั้น ไปกันต่อครับยาวๆเลย ของแฟนก็เหมือนกันค่ะสุดท้ายโดนตัดสิทธิ์รอมาสามเดือนสุดท้ายโดนทิ้ง รอมาตั้งนานสุดท้ายก็โดนตัดสิทธิ์เสียใจมาก ทบทวนสิทธิ์รอมาสามเดือนโดนเทจริงๆเหมือนที่คิดไว้จริงๆค่ะเสียใจมากๆๆๆๆค่ะ ใครพร้อมไปร้องเรียนขอเสียงด้วยเราไม่ยอมอ้าวอันนี้ก็เตรียมตัวนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ไปที่ท่านต่อไปนะครับบอกที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่มีข้อมูลกลับได้เงินงงมากๆเรามีข้อมูลกลับโดนตัดสิทธิ์ ระบบโคตรมั่วคนหาเช้ากินค่ำไม่ช่วยไปช่วยอุ้มเศรษฐี โดนตัดสิทธิ์เหมือนกันครับบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ตายตายรอมาตั้งนานเสียใจมากทั้งหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านยัง รู้ว่าเราค้าขายจริงเดือดร้อนจริง ทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนเป็นไม่ได้รับสิทธิ์เขาบอกว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ คืออ่านแต่ละคอมเมนต์แต่ละความรู้สึกเราก็จะสะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับท่านนี้บอกว่าอะไรกันหลอกให้รอตั้งนาน หลอกหลอกให้รอนานมากแล้วมาทำกันแบบนี้หรือ ของน้องสาวทบทวนสิทธิ์โดนตัดแล้วค่ะเมื่อเช้า โอ้ เรียกว่า หลายเหตุหลายปัจจัยนะครับไล่กันไปยาวๆเลยแล้วกันคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับไม่ได้รับสิทธิ์ว่าไม่เข้าข่ายได้รับการเยียวยางงมากทั้งๆที่เราทำงานอิสระ พวกทบทวนแล้วได้เลยครับไม่กี่อาทิตย์เงินเข้าส่วนพวกที่โดนตัดสิทธิ์เอาง่ายๆเลยนะครับเงินมันหมดแล้วผมก็โดนนะ โดนตัดสิทธิ์ตอนตีหนึ่งบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ผมก็เดือดร้อนเหมือนคนอื่นเขาได้กันหมดทุกคนแต่ผมไม่ได้คืออะไรครับงงกับกระทรวงการคลัง เหมือนกันค่ะตอนตีหนึ่งได้รับ เอส เอ็ม เอส บอกไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่เข้าใจ ไปพบผู้พิทักษ์สิทธิ์ก็ไปพร้อมเพย์ก็ทำตอบทุกคำถามไปแล้วตัดสิทธิ์เฉยเลยเดือดร้อนกันทั่วหน้าความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ ทางด้านของกระทรวงการคลังจะออกมาชี้แจงแบบใด ไปท่านต่อไปนะครับท่านนี้หนักเลยนะครับ ทบทวนไปแล้วผู้พิทักษ์ก็พบแล้วร้องทุกข์ก็แล้วคืนนี้โดนตัด บอกไม่ผ่านเกณฑ์ผมนี่ผิดหวังอย่างมากเพราะลำบากจริงๆเลี้ยงลูกสองคนแปดขวบกับสี่ขวบเพียงลำพังอยู่กันสามคนพ่อลูกรับจ้างรายวันทั่วไปวันไหนมีคนจ้างก็ไปไม่มีก็ อดหาเช้ากินค่ำ ท่านนี้จะยาวหน่อยนะครับ ทำงานก็ต้องฝากลูกไว้กับ ญาติบ้างยายข้างบ้านบ้างลำบากจริงๆทำไมตัดสิทธิ์เอาอะไรมาวัดเกณฑ์ครับ ข้อมูลคนลำบากจริงๆไม่ได้ ระบบห่วยมากครับ นี่ผมคิดสั้นมาหลายครั้งแล้วบอกตรงๆครับพอเห็นหน้าลูกแล้วก็บอกกับตัวเองว่าสู้ๆคิดว่าจะได้รับเงิน คิดว่าจะได้รับเงินเยียวยามาช่วยแบ่งเบาปัญหาได้บ้างแต่ไม่เลยกลับกลายเป็นให้หลงรอความหวังลวงๆเจ็บใจจริงๆอยากเห็นหน้าคณะตรวจสอบจริงๆคุณทำงานได้ยอดแย่มากๆครับ ไปท่านถัดไปครับ โดนตัดสิทธิ์เพราะไม่เข้าเกณฑ์ขายของกินไม่กระทบตรงไหน ค่ะอุตส่าห์ทบทวนสิทธิ์มาตั้งนานสุดท้ายได้รับ เอส เอ็ม เอส คุณไม่ได้รับสิทธิ์เฉยเลย ทีแรกก็บอกว่าเป็นเกษตรกรคราวนี้บอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์อะไรกันนี่งงมาก หลากหลายเหตุผลนะครับ อ่านเองท่านก็อ่านเองด้วยฟังผมด้วยนะครับสะเทือนใจมากทบทวนโดนตัดสิทธิ์แล้วเสียความรู้สึกมากๆให้รอมาเกือบสามเดือนเราโดนทิ้งกันจริงๆโดนเหมือนกันทำทุกอย่างแล้วยังตัดอีก เสียใจมากรอจนจะสิ้นโครงการอยู่แล้วกลับมาตัดสิทธิ์กันอีกบอกว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ไม่ผ่านเกณฑ์ เหมือนกันเลยครับข้อความเพิ่งเข้าตอนตีหนึ่งกว่าๆนี่เองกลายเป็นนอนไม่หลับเลยทีนี้ <laughs> เศร้าใจไหมครับคือ ผมอ่านแล้วผมก็นะ ไม่รู้ดิเรารับรู้ความรู้สึกอะ รอมาตั้งนานตัดสิทธิ์แบบไม่มีเยื่อใยเลยเนาะเสียใจจริงๆครับทบทวนสิทธิ์ อีกท่านบอกว่าทำไมต้องทิ้งผมด้วยเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้ว รอมาตั้งนานผลออกมาคือโดนตัดสิทธิ์ โดนทิ้งเห็นเห็นเลยค่ะทำไงต่อได้บ้างไม่ได้รับสิทธิ์ ผมก็จาก สถานะเปลี่ยนมาเป็น กากบาทจะทำไงต่อครับ จากทบทวนสิทธิ์ หลายท่านเริ่มงงไม่รู้จะไปทางไหนครับ คือรอคอยอย่างมีความหวังแต่สุดท้ายสิ้นหวัง ช่วยติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ทบทวนสิทธิ์ทำไมถึงโดนตัดสิทธิ์เดือดร้อนจริงตอนนี้โรงเรียนก็จะเปิดงานรับจ้างก็ไม่ค่อยมี แต่ละคนที่มีเงินได้รับความช่วยเหลือตรวจสอบแบบไหนกัน ฝากถึงกระทรวงการคลังนะครับผมก็เพิ่งโดนตัดสิทธิ์ตีหนึ่งวันนี้โดนตัดสิทธิ์ตีหนึ่งเสียใจสุดๆรอมาสองเดือนโดนตัดเฉยเลยครับ เหมือนกันครับทบทวนสิทธิ์ตั้งนานแต่โดนตัดสิทธิ์เสียใจมากครับ ไม่ได้รับสิทธิ์จะมีโครงการช่วยเหลือทั่วถึงยังไง หนูก็โดนตัดสิทธิ์เหมือนกัน เห็นไหมครับแต่ละคนล้วนต่างรอคอยความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างมีความหวังท่านนี้บอกว่าของแฟนหนูก็ถูกตัดสิทธิ์แบบไม่มีเหตุผลเหมือนกันค่ะทบทวนสิทธิ์ก็แล้วพบผู้พิทักษ์ก็แล้วแต่สถานะก็ยังไม่เปลี่ยนเลยพอถึงโค้งสุดท้ายของวันนี้สถานะถูกตัดสิทธิ์อีกครั้งแบบไม่มีเหตุผลอันสมควร คนว่างงานนอนเฉยๆได้เงินคนเดือดร้อนจริงไม่ได้รอมาตั้งนานถูกตัดสิทธิ์เฉยเลยแย่มาก โดนตัดแล้วคนหาเช้ากินค่ำเสียใจ ไปกันต่อแบบยาวๆครับ โดนตัดสิทธิ์แล้วใครโดนบ้างฉันมีข้อมูลทุกอย่างแต่โดนตัดสิทธิ์โมโหและเสียใจสุดๆทบทวนสิทธิ์รอมาสองเดือนครับ เย็บผ้าประกันสังคมก็ไม่มีโดนตัดสิทธิ์เฉยเลย ไปกันต่อครับ ทบทวนสิทธิ์รอมาสองเดือนครึ่งเย็บผ้าประกันสังคมก็ไม่มีโดนตัดสิทธิ์ นอนไม่หลับเลยท่านนี้ออกอาการเครียดไปเลยนะครับโดนตัดสิทธิ์เช่นกัน ทบทวนสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์รอบสองแล้วค่ะเสียใจมากคลังเอาอะไรมาวัดบอกว่าเราไม่เข้าเกณฑ์ทุเรศมากเลยฉันทำงานรับจ้างทั่วไป เหลือเดือนละ พันห้าเนี่ยนะบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์โมโหสุดๆอืมสะท้อนอะไรได้บ้างครับเนี่ย ผมคิดพวกรัฐบาลจุดๆๆแบบนี้แล้วสักวันประชาชนไม่ยอมรัฐบาลเด็ดขาดมันจะต้องโดนที่มันทำกับประชาชนถ้าเป็นคนรวยได้ทุกคนนี่หรือรัฐบาล ไปร้องทุกข์แล้วจะได้ไหม โดนตัดสิทธิ์ตอนตีหนึ่งไม่ยุติธรรม เสียใจมาก ใช่หรือเปล่าใช่หรือมั่วหรือเปล่า ไม่เข้าใจว่าทำไมโดนตัดสิทธิ์รอนานมากแล้วไม่ได้ทบทวนสิทธิ์โดนตัดทิ้งแล้วรัฐบาลไม่มีความเป็นธรรม หลากหลายเหตุผลนะครับฟังกันแบบยาวๆของแฟนไม่ได้กับเขาแล้วโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วเมื่อคืนนี้เพราะอะไรทำไมต้องตัดไม่สงสารคนที่รอคนจนหรือ คุณรู้ไหมคนที่โดนเนี่ยเราเป็น เราลำบากจริงๆผมก็โดนตัดสิทธิ์ไม่เข้าใจสุดท้ายก็โดนเท หลายคนเนี่ยเกิดความสับสนคืองงไปเลยนะครับ ท่านนี้บอกว่าใช่ค่ะโดนตัดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนค่ะความเป็นจริงลำบากมากๆเขาเททิ้งบอกว่าเราไม่ทิ้งกันนี่หรือคำว่าเราไม่ทิ้งกัน เขาทำแบบนี้นี่เองเสียใจมากค่ะ เข้าใจเลยกับคนที่เขาผูกคอจุดๆๆสังเวยโควิดสังเวยกับการที่ไม่มีจะกินเพราะเงินเยียวยา เขาบอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์ ดิฉันทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน จนถึงเดือนมิถุนายนได้รับข้อความตอนตีหนึ่งว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์ อุตส่าห์รอสุดท้ายทิ้งประชาชนแบบไม่มีเยื่อใยเลยค่ะรัฐบาลทิ้งประชาชน เพิ่งได้รับ เอส เอ็ม เอส เมื่อคืนเหมือนกันไม่ผ่านเกณฑ์แล้วให้รอขอทบทวนเกือบสองเดือนแล้วยกเลิกการร้องเรียนไปแล้วแล้วจะให้ทำยังไง ตามตรงเลยเครียดจริงๆคราวนี้คนจนๆทำไมถึงตัดสิทธิ์เจ้าหน้าที่ก็ลงมาตรวจดูแล้วก็เห็นสภาพการเป็นอยู่แล้วทำไมถึงตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการของรัฐก็ไม่มี แม้ตัดสิทธิ์ถึงสองครั้งเลยเครียดมากเลยตอนนี้นอนไม่หลับหมอก็ต้องไป หาเงินก็ต้องใช้อยากทราบว่าเพราะอะไรถึงตัดสิทธิ์เรารัฐตรวจสอบไม่จริงทำให้ใครหลายคนมีหวังแต่ก็หมดหวังพอหมดหวังก็จุดจุดจุด อีกท่านหนึ่งบอกว่าโดนตัดสิทธิ์อาชีพแย่งสุนัขกินเลย อันนี้ก็พิมพ์มาอ่านไม่ค่อยออกนะครับก็สรุปประมาณนี้นะครับคืออาจจะ เปรียบเปรยตัดพ้อต่อว่านะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าไหนเราไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์แล้วเมื่อคืนนี้รอมาตั้งนานคนที่เขามีกินได้ที่เราไม่มีจะกินกลับไม่ได้เสียใจมากคนข้างบ้านเขารวยมาก กลับได้รัฐ มองไม่เห็น คนจน อย่างเราเลยรู้ได้อย่างไรว่าเราไม่ผ่านเกณฑ์เงินในบัญชีมีไม่ถึงพันอ่ะ ไม่สามารถทำรายการต่อได้ไม่ร้องทุกข์เราไม่ทิ้งกันกลัวว่าจะโดนทิ้งเพราะอยู่นอกสายตาถ้าได้งานจะไม่หวังเลยแต่ยังหางานไม่ได้ ต้องเร่ร่อนหางานเริ่มจะไม่ไหวแล้ว คนอื่นก็ได้หมดลงแบบเดียวกันรอมาเป็นเดือนๆโดนตัดสิทธิ์ถ้างั้นคนอื่นลงแบบเดียวกันทำไมได้อะ ของผมก็แบบนี้ครับ เหนื่อยใจใช่ไหมครับ รอมาตั้งนานโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วค่ะรัฐบาล หลอกให้รอมั่วไม่เห็นใจคนจนเลย โดนแล้วคิดไว้ไม่มีผิดโดนตัดสิทธิ์จนได้ เปลี่ยนชื่อโครงการดีกว่านะเราทิ้งคนจนแต่ไม่ทิ้งคนรวย ท่านสุดท้ายที่ผมเอาตัวอย่างมานะครับได้บอกว่าผมโดนตัดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วบอกไม่ผ่านเกณฑ์เดือดร้อนก็เดือดร้อนเหมือนกันไม่ได้ไม่ว่าแต่ภาษีไม่ต้องเก็บของผม ครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดนตัดสิทธิ์บางส่วนเท่านั้นเองนะครับผมขออนุญาตนำมาแค่นี้เพราะวันนี้ก็ยาวมากแล้วแต่ต้องการสะท้อนแล้วก็สื่อให้ถึงภาครัฐโดยเฉพาะกระทรวงการคลังหลังจากนี้ไปท่านจะต้องออกมาตอบคำถามของประชาชนเหล่านี้โดยเร่งด่วน อย่าบอกว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มคนไม่กี่คนไม่กี่สิบคนไม่กี่ร้อยคนหรือไม่กี่พันคนเพราะนี่คือประชาชนที่ท่านเคยรับปากว่าจะดูแลทุกคนอย่างทั่วถึง และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดร.วังธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โฆษกพรรคพลังประชารัฐ เพิ่งจะโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า มาตรการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยจ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน ที่เหลืออยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบผู้ที่ตกค้าง เพื่อที่จะให้ได้รับเงินเยียวยาโดยเร่งด่วน แต่ การตรวจสอบของท่าน ผมไม่รู้ว่าตรวจสอบด้วยระบบ เอ ไอ อีกหรือไม่แต่ผมไม่ได้โทษระบบ เอ ไอ นะผมพูดมาตลอดว่า ตั้งแต่ผมนำเสนอข่าวเนี่ย ระบบ เอ ไอ ผมไม่เคยโทษเพราะว่าก่อนจะไปถึงระบบ เอ ไอ มันผ่านคนก่อน นะครับ ประชาชนต้องการความชัดเจนจากท่าน ท่านลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ท่านธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านอุตตมะสาวนายนนายใหญ่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านประสงค์ภูลธเนศปลัดกระทรวงการคลัง ทั้งสี่ท่านนี้ ต้องมีท่านใดท่านหนึ่งออกมาชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วน ผมในฐานะสื่อทำอะไรไม่ได้นอกจากนำข่าวสารนี้มาแจ้ง เป็นกระบอกเสียงจากประชาชนไปถึง กระทรวง เพราะผมเชื่อว่ากระทรวงคงจะไม่มานั่งอ่านคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแน่นอน นะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนี้แม้มันจะยาวต้องขออภัยไว้ด้วยแต่ต้องการสะท้อนปัญหาต้องการสะท้อนความทุกข์ยากของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดนตัดสิทธิ์แบบไม่มีเหตุผลและไม่มีการชี้แจงใดๆสัญญาณเตือนตั้งแต่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยจากสี่ปุ่มเหลือเพียงแค่สองปุ่มเมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งทำคลิปลงไปช่วงหัวค่ำ พอตกดึก ลากมาจนถึงเช้าวันนี้โอ้โหแต่ละท่านได้รับผลกระทบ โดนตัดสิทธิ์กันระนาวเลยนะครับ อ่ะโซเชียลลุกเป็นไฟแล้วตอนนี้หวังว่าไม่เกินวันจันทร์พรุ่งนี้ จันทร์ที่สิบห้ามิถุนายนก่อนที่จะมีประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่สิบหก กระทรวงการคลังคงจะต้องออกมาชี้แจงแล้วแหละนะครับว่าที่ตัดสิทธิ์แบบนี้ ผ่านการตรวจสอบที่ดีแล้วหรือยังท่านอย่าให้สัมภาษณ์ ดูดีไปซะทั้งหมดเพราะมันยังมีประชาชนที่เขาตกหล่นอีกเพียบ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ ผมเป็นกระบอกเสียงให้แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ทุกท่านจะช่วยกัน โชคดีมีความสุขทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Anews Time ผมจะพยายามนำเสนอคลิปที่ตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างประชาชนไม่เข้าข้างภาครัฐแต่ทุกอย่างจะต้อง ถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ สวัสดีครับ